สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการคิดดีสังคมดีทางสถานีโทรทัศน์ TNN2 ท่านผู้ชมครับเมื่อมีคำถามว่าสังคม การสร้างสังคมสันติสุขเนี่ย สามารถสร้างด้วยอะไรบ้างแน่นอนนะครับว่าเครื่องมือในการสร้างมีเยอะแยะไม่ว่าจะเรื่องของกีฬากิจกรรมหรือศิลปะหรือวัฒนธรรมต่างๆวันนี้ประเด็นที่จะสนทนานะครับก็เป็น หลักสูตรของพระปกเกล้าสถาบันพระปกเกล้านะครับโดยเฉพาะหลักสูตรในเรื่องของการสร้างสังคมสันติสุขหรือสีสอ ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งซึ่งนักศึกษาที่เข้าไปเรียน ก็จะได้รับโจทย์ที่จะให้ลงพื้นที่นะครับ เพื่อที่จะได้สัมผัส การใช้เครื่องมือในการทำสังคมให้เกิดสันติสุขนะครับ วันนี้ก็เป็น อีกโครงงานหนึ่งนะครับซึ่งเป็นโครงการกีฬาและกิจกรรมทางวัฒนธรรมเพื่อสังคมสมานฉันท์นะครับ แขกรับเชิญนะครับก็ได้ได้แก่คุณสุมาลีอับดุลสมัดนะครับแล้วก็คุณธัชชัย แก้ววารีซึ่งปัจจุบันทั้งสองท่านก็เป็นนักศึกษาหลักสูตรสี่สรุ่นที่สิบสี่ของสถาบันพระปกเกล้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ พอพูดถึงสถาบันพระปกเกล้าแน่นอนว่ามีหลากหลายหลักสูตรแต่หลักสูตรที่น่าสนใจคือหลักสูตรการสร้างสังคมสันติสุขโดยเฉพาะของนักศึกษา ผู้บริหารระดับสูงแน่นอนว่าพอมีโจทย์ปั๊บเนี่ยก็คงจะไม่ได้ทฤษฎีในตำราหรือว่าในชั้นเรียนอย่างเดียว ทาง หลักสูตรก็จะให้ เลือกที่จะสร้างโครงงานที่จะไปลงหน้างานของกลุ่มเนี่ยพอได้รับมอบหมายภารกิจเนี่ยมีการคุยกันการตกผลึกยังไงแล้วก็สถานที่ที่ไปเป็นอย่างไรบ้างครับ ครับเชิญเลยครับ
ค่ะ เริ่มต้นเนี่ย เอ่อ เราได้มีการพูดคุยกันว่า เราจะนำกิจกรรมอะไรที่จะไปนำเสนออาจารย์เพื่อขออนุมัติ
ครับ ครับ
ทำงานวิชาการ
ครับ
ซึ่งเราได้รับโจทย์ครั้งแรกมาเนี่ย เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการแข่งเรือ
อ๋อ
อ่า แข่งเรือ แต่เรามีข้อจำกัดตรงที่ว่า ช่วงเวลาที่เราได้โจทย์มาเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาที่น้ำมันกำลังขึ้น เขาจัดกิจกรรมไปแล้ว
อ๋อ
เราไม่สามารถที่จะไปเติมไปเสริมไปต่อเขาได้
อ๋อ หมายถึงใช้กีฬา
ใช้กีฬาค่ะ
โดยเลือกแข่งเรือแต่ว่าสถานการณ์ยังไม่เหมาะ
โดยเลือกแข่งเรือเป็น ยังไม่เหมาะค่ะ
ครับ
เสร็จแล้วเราก็มีการประชุมใหม่ในกลุ่มว่าเอากีฬาอะไรดี
ครับครับ อ่า
ในสถานการณ์ที่โจทย์ที่บอกว่า
ครับ
บนพื้นฐานของความสมานฉันท์
อืม
เมื่อมีมันมีคำว่าสมานฉันท์ มันก็ต้องมีคำว่าขัดแย้ง
อ๋อเป็นเป็นโจทย์ที่ยากขึ้นอีก <laughs> ครับ
อ่า เป็นโจทย์ที่ยากขึ้นอีก แล้วเราจะเอาสมานฉันท์โดยใช้กิจกรรมกีฬาเข้าไป
ครับ
เพราะพอหรือเปล่าแล้วเขาขัดแย้งจริงหรือเปล่าหรือเราจะไปเติมความขัดแย้งให้เขา
พอหรือเปล่าอย่างเดียว อา อา ๆ ครับ
อ่าโดยใช้กีฬาเป็นตัวนำเร่งหรือเปล่า
ครับครับ
ก็มานั่งคุยกันปรากฏว่าเราก็เสนอกีฬาอีกประเภทหนึ่งคือกีฬาเกี่ยวกับฟุตบอลซึ่งเป็นกีฬาไม่ต้องซ้อมก็เล่นได้
ครับ อืม อือๆ
ปรากฏว่าอาจารย์ท่านบอกว่าไม่พอเพราะว่ากีฬามันไม่สร้างอะไรเลยในเชิงของสมานฉันท์
ครับ
มันเป็นกิจกรรมทั่วๆไปตอนนี้เราก็ต้องมานั่งคุยกัน
ครับ ๆ
หาหาข้อมูลมากมาย
เออ
จนมีสมาชิกท่านหนึ่งเขาเสนอเอ่อชาติพันธุ์ลาวซ่งลาว
ใช่
อ๋อคือ
ซ่งเราก็เลยเข้าไปหาข้อมูลอีกว่าลาวซ่งคืออะไร
ครับ ครับ ๆ
อ่าลาวซ่งมีศาสนามีความเชื่อมีอะไรแบบไหน
ครับ
ก็นำมามาคุยกันในกลุ่ม
ครับ ๆ
แล้วก็ต่างคนต่างไปหาข้อมูลมาจนสรุปมาว่าเออชาติพันธุ์ลาวซ่งน่าสนใจที่สุดก็นำเสนออาจารย์ท่านนะคะ
ครับ ก็แสดงว่าพอถึงชาติพันธุ์ลาวส้ม ลาวซ่งเนี่ย ก็คงจะไม่ใช่กีฬาอย่างเดียว มันน่าจะมีมิติของวัฒนธรรมเข้ามาด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เพราะลาวซ่งเขาไม่ได้มีศาสนา
อืม อ๋อ นับถือผีหรืออะไรต่างๆ
นับถือความเชื่อ
ความเชื่อ
และความเชื่อของเขามันเป็นความเชื่อดึกดำบรรพ์
อ๋อ
แล้วก็ตกทอดมาเป็นความทันสมัยของเขาแต่เป็นความรู้สึกว่ามันเป็นความเชื่อซึ่งมันน่าจะหายไปได้แต่ของเขายังคงอยู่
ครับ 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 อ๋อ ครับ ครับ มีการลงพื้นที่ไหมครับเนี่ย?
อ๋อมีลงพื้นที่ครับ
ครับ
ครับอ่าผมผมไล่เรื่องอย่างนี้กว่านะครับไล่เรื่องพอเป็นความเข้าใจว่าทำไมเราถึงได้เลือกพื้นที่นั้นนะครับคือเดิมทีเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
<coughs> พอโจทย์เราเนี่ยว่าเราต้องการเขาเรียกว่าหาพื้นที่
ครับ
ที่มีความขัดแย้งหรือว่า
อืม
เขาเรียกว่ามีความที่มีความไม่เข้าอกเข้าใจนะครับ
ครับๆ
คือสังคมอาจจะเป็นสังคมสมัยใหม่สังคมสมัยใหม่เนี่ยผมโดยโดยโดยไล่โดยหลักการอย่างนี้หลักการของเราคืออย่างนี้คือสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยนะครับ
ครับ
ความขัดแย้งนะครับแล้วก็มันส่งผลในหลากหลายมิติมากนะครับ
อืม
แล้วก็ความซับซ้อนซับซ้อนนะครับทางกายภาพทั้งการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมนะครับ
ครับ อืม ครับครับ
และรวมถึงเทคโนโลยี
ครับ
มีความก้าวหน้านะ
ครับ
ฉะนั้นเราจะสังเกตว่าสิ่งเหล่านี้ที่เข้ามาในในสังคมเนี่ยนะครับ
ครับ
มันสร้างความห่างเหิน
อืม
สร้างความแตกต่าง
ครับ
ระหว่างวัย
ครับ
นะครับคนที่อาวุโสหน่อยครับแล้วก็อยู่กับบ้านอยู่กับเรือนนะครับคนเฒ่าคนแก่นะครับอันเนี้ยท่านก็จะไม่ได้สัมผัสโลกสมัยใหม่มากเท่าไหร่นะครับ
ครับ
คนที่หนุ่มสาวไปทำงานนะครับก็ห่างจากคนเฒ่าคนแก่วิถีชีวิตในสังคมก็เริ่มเปลี่ยนไป
ครับ ครับ
การที่ปรับจูนกันเข้านะครับความที่วิถีชีวิตดั้งเดิมของคนคนในในสังคมนะคนรุ่นใหม่ก็ไม่ค่อยได้เข้าร่วมเท่าไหร่เพราะต้องไปทำงาน
ครับครับ
กระทั่งเด็กนะครับเด็กวัยรุ่นอะไรเงี้ยครับเขาก็มีเขาเรียกว่าสังคมที่มีแนวโน้มว่ามีเครื่องไม้เครื่องมือในการสื่อสารแบบใหม่นะก็ไปอยู่ในโลกออนไลน์อย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ ครับ ครับ
ทำให้เห็นว่าความความสมานฉันท์
ครับ
ความกลมกลืนความ เขาเรียกว่าการที่อยู่ร่วมกันระหว่างกลุ่มกลุ่มชนในสังคมนะครับตั้งแต่ครอบครัวอะไรเงี้ยเริ่มห่างเหินพอเริ่มห่างเหินเนี่ยเราจะจับจุดได้ว่า
ครับ
ความเขาเรียกถึงความขัดแย้งเนี่ยถึงแม้ว่าไม่แสดงออกถึงความรุนแรงแต่ว่ามันมีลักษณะของการที่ต่างคนต่างคิดต่างคนต่างความเห็นแล้วอันนี้ครับเป็นที่มาของการ เลือกพื้นที่ว่า ความหลากหลายความ
ครับ
เขาเรียกมิติความหลากหลายทางชาติพันธุ์ เชื้อชาติ เรื่องของการใช้ชีวิตภาษาการแต่งกายที่ไหนที่มันมีความเขาเรียกว่ามีความซับซ้อนบ้างก็เลยตกมาถึง
ครับ ครับ
ในการหาหมู่บ้านกลุ่ม
กลุ่ม อยู่หมู่บ้านนี้อยู่ที่ไหน?
ชนชาติพันธุ์
อยู่ที่ตำบลหนองปรงอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
ครับ ครับ พอเข้าไปสัมผัสหน้างานแล้วเนี่ย เราเห็น พ็อยนต์ ของ อ่า มันมีความขัดแย้งไหม หรือว่ามันมีความเหลื่อมล้ำระหว่างชนกลุ่มกับสังคมรอบข้างหรือเปล่า เราไปเห็น พ็อยนต์ อะไรไหม ที่ว่าเราจะเอา โอเค เราจะ จะมาสร้างเครื่องมือ
อืมคือได้ไหม
อ้าว
ยัง
ครั้งแรกที่เราลงพื้นที่หลังจากที่เราหาข้อมูล
ครับ
ตามช่องทางต่างๆเนี่ยอย่างที่ท่านทัชชัยว่าน่ะความขัดแย้งมันไม่ได้ปรากฏให้เห็นเป็นเชิงรูปธรรม
ครับ ๆ
แต่มันเป็นในเชิงของความคิดอ่าความคิดและความคิดตรงนั้นน่ะมันไม่ได้คิดออกมาแล้วมีการพูดคุยกัน
อืม ครับ
มันเป็นความคิดที่ต่างคนต่างคิดและสุดท้ายน่ะสองคนคิดไม่เหมือนกันก็หันหลังคุยกัน
อืม
ในเรื่องเดียวกันตรงนั้นที่เรามองเห็น
ครับ
เราลงพื้นที่ครั้งแรกเลยเนี่ยคือลงพื้นที่หาข้อมูลเบื้องต้นเราได้พูดคุยกับหลายๆกลุ่มมาก
ครับ
ทั้งกลุ่มโรงเรียน
อืม
กลุ่มชุมชน
ครับ
ครับ
กลุ่มศูนย์การเรียนรู้จน
ครับ
ครับ
กระทั่งกลุ่มของวัด
อ๋อ
วัดเจ้าตั้งตั้งแต่เจ้าอาวาสจนถึงลูกวัดแล้วก็คนที่มาปฏิบัติธรรมในวัด
ครับ ครับ
เรายิงคำถามไปเนี่ยเป็นคำถามเชิงเปิด
ครับ
โดยไม่ได้เฉพาะเจาะจงเพื่อเราต้องการเก็บข้อมูลให้ได้มากที่สุด
ครับ
ค่ะหลังจากนั้นมาเนี่ยสิ่งที่เราได้รับรู้ว่ามันยังมีอีกกลุ่มเล็กๆหนึ่งที่เขาไม่สามารถเขาอยู่ในกลุ่มไหนได้ก็คือกลุ่ม แอล จี บี ที คิว
อืม
อ๋ออ๋อ
อ่า เรา
มีทุกที่เลย
มีค่ะมีที่นี่ก็มีค่ะแล้วเสร็จแล้วจะทำยังไงแล้วก็เลยถามเขาว่าตกลงเนี่ยไอ้ความเชื่อของผู้หญิงกับผู้ชายของเขาน่ะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ใช่ไหม <chuckles> ครับ ครับ
อืม
ในเชิงประจักษ์เขาไม่มีปัญหาแต่ในส่วนลึกเขารู้สึกว่าเขาไม่อยู่กลุ่มไหนเลยเขาเขาอาจจะไม่ได้รับการยอมรับ
ครับ ครับ
แต่เขาต้องผู้ปกครองต้องยอมรับเขาอะ
ครับอืม
แล้วทำยังไงให้เขายอมรับซึ่งกันและกันและเขารู้ว่าเขาถูกยอมรับและผู้ปกครองต้องยอมรับ
เออ ครับ
หลังจากที่เราเก็บข้อมูลตรงนี้ได้เราก็เลยมานั่งคุยใน
ครับ
อืม
กลุ่มว่าเราจะออกแบบคำถาม
อืม อืม
ในเชิงวิชาการกับกลุ่มเหล่านี้อีกยังไงบ้าง
ครับ
ก็มีการนำไปสู่การลงพื้นที่ครั้งที่สองค่ะ
ใช่
อืม ๆ แล้วพอลงพื้นที่เนี่ย โอเค หลังจากที่ได้ฟังข้อมูลเชิงลึก หรือว่าภาพองค์รวมแล้วเนี่ย เรามามีการออกแบบกิจกรรมอะไรไหมครับ ใน เห็นว่ามีเรื่องของกีฬา เรื่องของวัฒนธรรม มันมิติไหนครับที่ว่าทำให้เกิดมีปฏิสัมพันธ์การมีส่วนร่วมกัน
เอ่อถึงขั้นตอนนี้นะครับเราหลังจากที่เรา
ครับ
ลงพื้นที่จริงๆลงพื้นที่ไปไปหาข้อมูลบ้างเบื้องต้นนะครับ
ครับครับ
แล้วก็จากการที่ไปเจอกับ ท่านนายกอบตนะครับ
ครับครับ
อ่าใช่
ท่านรองนายกท่านปราชญ์
ครับ
ชาวบ้าน
ครับ
นะครับแล้วก็กลุ่มชนใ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 นชุมชนนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็แม้กระทั่งครูในโรงเรียนอย่างเงี้ย
ค่ะ
เออ
ครับซึ่งเป็นกลุ่มนำหรือว่าชาวบ้านต่างๆเนี่ยครับ
ครับ ครับ
เราก็ กำหนดการศึกษาว่าเราจะศึกษาประเด็นอะไรบ้าง
อืม
เรากำหนดวัตถุประสงค์ของการศึกษาว่าเราเราจะศึกษาการ
ครับ
บริบทของของชุมชนนะครับการอยู่ร่วมกันของของ
อืม ๆ
ชุมชนนะครับแล้วก็วิถีชีวิต ประเพณีนะครับและกลุ่มชาติพันธุ์ไทยทรงดำเนี่ยว่าเขามีวิถีชีวิต วิธีการดำเนินการในแต่ละวันเป็นยังไงนะครับ
ครับครับ ครับ
เราก็ศึกษาในเรื่องข้อนี้เป็นวัตถุประสงค์ข้อที่หนึ่งนะครับถัดมาเราศึกษาในเรื่องวัตถุประสงค์ที่เรากำหนดอีกข้ออีกสองข้อนะครับข้อที่สองก็คือเรื่องของการการมีส่วนร่วม
อืม อืม ๆครับ
การมีส่วนร่วมในในชุมชน
ครับ
ว่าชุมชนเนี่ยมีส่วนร่วมในการที่จะดำเนินกิจกรรมร่วมกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ รวมไปถึงข้อที่สามเนี่ยเราเรา เรากำหนดวัตถุประสงค์ว่า และเราจะใช้อะไรนะครับใช้กีฬาเป็นเป็นตัว ขับเคลื่อนกิจกรรม
ครับ
สร้างสรรค์นะครับเราเรียกว่ากิจกรรมสร้างสุขเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์นะครับ
อืม ๆ
สร้างสังคมสันติสุขในชุมชนของกลุ่ม
ครับ
ชาติพันธุ์ไทยทรงดำเนี่ยนะครับครับ
ครับครับ แล้วความมีส่วนร่วมก่อนที่จะเราจะสร้างกิจกรรมเนี่ย หน้างานการมีส่วนร่วมของที่เราพบปะเนี่ย เขามีระดับคะแนนมากน้อยขนาดไหน
อันนี้ขออนุญาตตอบค่ะ
อ่าได้ครับได้ครับ
อ่า เอ่อหลังจากที่เราได้ข้อมูลมาแล้วเราแยกข้อมูลมาเป็นมาเป็นกรุ๊ปแล้วเนี่ย
ครับ
หลังจากนั้นมาปุ๊บเนี่ยเราต้องออกแบบก่อนว่าการสร้างการมีส่วนร่วมเราใช้เครื่องมืออะไร
อืม ๆ
อ่าพอหลังจากที่เราสร้างเครื่องมือเสร็จเรียบร้อยเราก็เลยมองว่าแต่ละแต่ละกลุ่มเจเนอเรชัน
อือ ๆ
ที่โน่นกลุ่มเจเนอเรชันเขาค่อนข้างจะกว้างตั้งแต่อายุต่ำกว่าสิบสองจนถึงอายุมากกว่าเจ็ดสิบ
อืม
อ๋อ มากกว่า เจ็ดสิบ
มากกว่าเจ็ดสิบกลุ่มเหล่านี้เขามีกิจกรรมร่วมกันได้
อืม ๆ
แต่นี้ในกิจกรรมร่วมกันน่ะเขาไม่รู้ว่าไอ้กิจกรรมร่วมกันน่ะเขาพึงพอใจไหม
อืม ๆ
เขาต้องการแบบนี้ใช่ไหมหรือว่าทำตามผู้ใหญ่
อืม ๆ
อืม
หรือผู้ใหญ่ยอมทำตามเด็กเราก็เลยสร้างสร้างเหตุการณ์ขึ้นมาโดยเอากลุ่มช่วงอายุเหล่านี้มาออกแบบมาเสนอแนวคิด
ครับ อือ ๆ ๆ
มาให้ข้อเสนอแนะโดยใช้ความถี่ของคำถาม
ครับ
และคำตอบมาเป็นตัวชี้วัด
อืม
แล้วเวลามันออกมาเป็นเป็นกิจกรรมได้เราก็เลยสร้างกิจกรรมตอนนั้นออกมารูปแบบของกีฬา
ครับ ครับครับ
แม้กระทั่งวัฒนธรรมที่เขาอยากจะให้มีการละ
ครับ
ครับ
เล่นการแสดง
ครับ
ครับ
เราก็เลยเอาวัฒนธรรมของชนชาติพันธุ์ลาวซ่งออกมาเป็นในรูปแบบของกีฬา
ครับ
แต่นี้กีฬาเราทำเองไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นวัฒนธรรมของเขา
คือให้เขาเป็นตัวละครหลักในการดูแล
อืม
ใช่ เราแค่สนับสนุนอำนวยความสะดวก
อา
เขาสามารถที่จะออกแบบกีฬาได้
เขาออกแบบเอง
ออกแบบเอง แข่งขันเอง
<chuckles>
สร้างกติกาเองแล้วผลของการแข่งขันกำหนดรางวัลเองว่าเขาต้องการรางวัลอะไร
เออ อาๆ ๆ
พอเขาออกแบบอย่างนั้นมาปุ๊บ เราก็ต้องกลับมานั่งประชุมพวกเราอีกว่า
ใช่
ถ้ากิจกรรมที่เขาขอมาแบบนั้นเราสามารถทำได้ไหม
อา
อืม
มันสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของเราไหม ปรากฏว่ามันสอดคล้องค่ะ
ครับ อ๋อครับครับ ก็น่าสนใจตรงที่ว่า
อืม
ครับ ที่ว่ามีการถามคำถามทุกเจเนอเรชัน แล้วตกผลึกออกมาเป็นกิจกรรม
ครับ
เป็นเรียกว่ากิจกรรมที่เกิดจากการร่วมกันได้ในทุกเจเนอเรชันครับ เชิญเลยครับ
ผมผมอยากจะเสริมตรงนี้นิดนึงว่า
ใช่ค่ะ
ครับ ครับ
กระบวนการมีส่วนร่วมนะครับที่
ครับ
กลุ่มชาติพันธุ์ไทยทรงดำครับ
ครับ ครับ
เขาได้ได้ได้ กำหนดมาเป็นความต้องการว่าเขาจะแข่งขันกีฬาอะไรเขาจะมีส่วนร่วมในการ แจกรางวัลอย่างไรเนี่ย
อืม
อันนี้กลไกเหล่านี้เราเป็นแค่ผู้อำนวยเขาเรียกอำนวยอำนวยการให้ให้ครับให้
อำนวยความ ครับ
คนแต่ละวัยนะครับกลุ่มแต่ละวัยแต่ห้าห้าช่วงชั้นนะครับที่เราตั้งแต่ตั้งแต่วัยวัยเด็กนะครับจนถึงวัย
ครับ ครับ
เริ่มทำงานวัยกลางคนวัยผู้ใหญ่แล้วก็วัยวัยสูงอายุนะครับ
ผู้สูงวัย
ครับ
สิ่งที่เราได้นะครับก็คือ กีฬาที่เขาที่เขาบอกว่าเขา อยากจะให้ให้นำมานะครับนำมาสู่ สร้างสังคมกิจกรรมสันติสุขของเขานะครับเขาจริงๆเขาเสนอกีฬากีฬาที่เป็นสากล ที่ทุกคนเล่นได้ทุกคนมีส่วนร่วมนะครับ
อา ครับ
กีฬาสองสองชนิดสองประเภทก็คือกีฬาเปตอง
ๆครับ อ๋อ เปตอง
เปตองครับอันเนี้ยแล้วก็หมายถึงว่าทุกคนเล่นได้ทุกช่วงวัย
อุปกรณ์ก็ไม่เยอะเท่าไรครับ
ไม่เยอะ
แล้วก็กิจกรรมแชร์บอล
อา แชร์บอล
อ่าแชร์บอลก็ซึ่งเป็นสองอย่างนี้เป็นกีฬาที่ค่อนข้างสากลที่ที่อ่าเล่นได้ทุกคนและทุกคนรับรู้นะครับ
ครับครับ ครับ ทุก Gen ทุก Gen สามารถเข้ามาร่วม
ใช่ นอกจากนี้นะครับเขายังมีกีฬาอีกประเภทหนึ่งเราจะเรียกว่ากีฬาก็ได้นะ
วัฒนธรรมเชิงกีฬา
การอ่าวัฒนธรรม
วัฒนธรรมเชิงกีฬา
ค่ะ
ใช่เป็นวัฒนธรรมการละเล่นของของกลุ่มชาติพันธุ์ไทยทรงดำ
พื้นบ้าน
ใช่ค่ะ
ใช่ครับมีเฉพาะเขาที่เล่นกันนะครับก็สองชนิดก็คือการการแข่งขันโยนลูกช่วง
อ๋อ
ค่ะ
เออ ๆ
อ่าเดี๋ยวท่านผู้ดำเนินรายการเดี๋ยวจะอธิบายฟังภาพหน่อยว่าว่าเป็นอย่างไรนะครับ
<laughs> หมายถึงว่ากีฬาโยน โยนลูกช่วงเนี่ย เอ่อ กลุ่มคนที่ไม่ใช่ชาติพันธุ์เนี่ย เอ่อ ที่อยู่ในชุมชนเดียวกัน เขาก็สามารถเข้ามาเล่นด้วยได้ใช่ไหมครับ?
เล่นได้ครับเล่นได้แต่ว่าถ้าถามตรงๆก็คือเป็นการดำเนินกลุ่มชาติพันธุ์ใกล้เคียงนะครับในละแวกนั้นเขารู้แต่ว่า
อา ๆ อ๋อ
เป็นการละเล่นของกลุ่มกลุ่มกลุ่มชาติพันธุ์
เฉพาะกลุ่ม
ครับ
เฉพาะกลุ่มไทยทรงดำแต่ว่าชาติอื่นก็ก็เล่นได้เออไม่ใช่โทษทีชน
ครับ ชุม ชุมชนอื่น
ชุมชนอื่นเล่นได้เขารู้อยู่รู้เพราะว่าละแวกใกล้เคียงกันนะแต่ว่าถ้าถามว่า
ครับ
เดิมทีเนี่ยต้นกำเนิดก็เป็นของไทยทรงดำนะครับ
ของ อาครับ
กับอีกหนึ่งวัฒนธรรมก็คือการแข่งขันติดกระดุม
ติดกระดุม
กระติดกระดุมเสื้อ
อ๋อ
คือคืออย่างนี้ผมผมเล่าให้ฟังว่าไทยลาวซ่งหรือไทยทรงดำนะที่ที่ที่เราเรียกนะครับ
อ้าว อา ๆอา ครับ
ถามว่าถามว่าทำไมเขาเขาถึงได้แข่งขันติดกระดุมเนี่ย
เป็นกีฬาด้วยนะ <laughs>
เป็นการการกิจกรรมทางวัฒนธรรมของเขา
ทางวัฒนธรรม เออ
กลุ่มชนชาติพันธุ์ลาวซ่งหรือไทยทรงดำเนี่ย
ครับ
เราได้ยินว่าลาวซ่งใช่ไหมลาวซ่งซ่งซ่งนี่มาจากซ่วง
ครับ ส้วง
ซ่วงนี่คือการแต่งกาย
อ๋อ
การแต่งกายที่เป็นใส่กางเกงสีดำหรือการแต่งกายเฉพาะนะครับ
ครับ ครับครับ
ทีนี้เขาสิ่งที่สำคัญในวิถีชีวิตและและความเป็น ของเขานะครับโดยเฉพาะเลยคือการเขาเน้นคือการแต่งกายที่เป็นประเพณีวัฒนธรรม
อืม อือ ๆ
เขาก็เลยมีกิจกรรมนะครับที่เกิดการละเล่นการแข่งขันโดยเอาเครื่องแต่งกายนี้มาเป็น อุปกรณ์ในการละเล่นแข่งขันกันเขาเรียก
อือๆ
วัฒนธรรมทางสังคมนำมาเป็นกีฬาแข่งขันกันครับ
ค่ะ
อืมๆๆ
ได้ครับ
ครับ ร เรียกว่าเป็น นี่ผมก็ไม่ทราบว่าเนี่ย
อะไร
มันเป็นเชิง เชิงของวัฒนธรรมได้เหมือนกันนะ เรื่องของการติดกระดุม
ได้ครับ ได้ครับ
เขามีกติกา มีอะไรแข่งขัน
ก็มีวิธีการแข่งขัน
ปกติวิ
อ่ะ
ที่สุมาลีเนี่ยไปสัมผัสไปเป็น
ครับครับเป็น
สัมผัส
กรรมการไปเล่นกับเขาด้วย
ไงบ้างครับ?
เอาเริ่มต้นตั้งแต่โยนลูก
นะ
ครับ
ช่วงก่อน
ครับ
วัฒนธรรมโยนลูกช่วงของเขาน่ะเหมือนถ้าเป็นสมัยใหม่เขาเรียกว่านัดบอด
อ๋อ นัดบอร์ด
นัดบอดภาษาเราเรียกนัดบอด
อ๋อ
ก็นั่นหมายถึงว่าเขาจะมีพอหลังจากเลิกนาแล้วเนี่ยผู้หญิงกับผู้ชายที่อยู่ในวัยเจริญพันธุ์อยู่ในวัยที่จะคู่ครองเขาก็จะมาการละเล่นโยนลูกช่วงกันผู้ชายเขาก็จะรวบรวมคนเพื่อที่จะไปบ้านผู้สาวซึ่งเขาได้รับการเล่าเลยว่าผู้สาวบ้านนี้สวยงาม
อาๆ ๆ อา ๆ
อืม
เขาก็จะไปก็จะไปร้องเพลงเกี้ยวพาราสี
ครับๆ อืม
ในระหว่างเกี้ยวพาราสีก็จะบอกคุณลักษณะที่ตัวเองมีเหนือชายอื่น
อา ๆๆ
ผู้หญิงเขาก็จะบอกว่าตัวเองมีอะไรเหนือหญิงอื่นก็แล้วก็มีโยนลูกช่วง ถ้าคุณสมบัตินั้นผู้หญิงมี
ครับ
แล้วผู้ชายไม่ชอบผู้ชายก็จะปล่อยลูกช่วงร่วง
อืม
อย่างนี้ฉันไม่เอาเงี้ย
อ๋ออาๆๆเรียกว่า เรียกว่าเป็น
ปฏิเสธ
ปฏิเสธปฏิเสธ
เป็นเสแบบสุภาพ <laughs>
อ่าก็จะมีการปฏิเสธกันคือการปล่อยลูกช่วงร่วงไป
โดยทำให้แพ้ไป
อ่า
อ่าอย่างนั้นค่ะ
อ่าอ่า
เสร็จแล้วปุ๊บ
<laughs> เออ <chuckles>
อ่าแล้วลูกช่วงเขามันจะมีลูกช่วงตัวผู้กับตัวเมีย
อ่า
อา ๆ ๆ ๆ
ซึ่งเราไม่ได้ลงพื้นที่เราจะไม่เห็นดังนั้นวัฒนธรรมเหล่านี้นะ ชนชาติอื่นชุมชนอื่นเขาจะไม่รู้จัก
อา
ลูกช่วงตัวผู้น่ะจะเป็นลูกช่วงที่มัน
ๆ ครับ
แบนๆแป้นๆคล้ายลูกสะบ้า
อ๋อ ครับ
มันฉลับไปตามลมได้
อ่า
เขาก็เลยเป็นกุศโลบายว่าผู้ชายบางครั้งมันจะออกนอกลู่นอกทางบ้าง ให้ทำใจ
<laughs>
ผู้หญิงจะเป็นลูกช่วงที่มันกลมๆ
อ๋อ
อ่า
ยังไงโยนก็ต้องถึงปลายทาง
อ๋อ
อ่า
ต้องหนักแน่น
มีปรัชญาในการสอน
มีมีมีครับ
มีค่ะมีมีค่ะมีเสร็จแล้วพอตรงนี้เสร็จแล้วเราก็เลยว่าถ้าอย่างนั้นน่ะเราเอาตรงนี้มาเป็นการสร้างกิจกรรมแล้วก็เราก็ได้รับการเรียนรู้ด้วยก็มีการโยนลูกช่วงและมีการนับลูกกัน
<laughs> อาๆ แต่กิจกรรมที่ทำ เอ่อ ของใน ในงานนี้ไม่ใช่นัดบอร์ดใช่ไหมครับ?
ไม่ใช่นัดบอดค่ะ
<laughs>
เออไม่ใช่นัดบอด
เออ
แล้วก็พอหมดเทศกาลต่างคนต่างก็ไปทำมาอาชีพแล้วก็มีการผู้หลักผู้ใหญ่นัดคุยกันสู่ขอกันตามปกติเราก็เลยเอาตรงนี้มาเป็นกีฬา
ครับ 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 อือ ๆ
ในส่วนของเรื่องกระดุม
อืม
กระดุมมาเป็นวัฒนธรรมการแต่งกายของเขาว่าผู้หญิงกับผู้ชายน่ะเม็ดกระดุมวัสดุที่ใช้ทำกระดุมน่ะก็คือบอกสถานะทางสังคม
อ๋อ
อื
ครับ
ดังนั้นกระดุมที่ผู้หญิงจะติด เขาก็เลยกำหนดมาว่าโดยประเพณีปฏิบัติว่าไม่เกิน สิบเอ็ด เมตร
อือ ๆ
เพราะเนื่องจากผู้หญิงผู้หญิงเขาก็
ครับ
อืม
ตัวไม่สูง ผู้ชายน่ะมากกว่าสิบเอ็ดเมตร
อย่างอย่างอย่างในภาพเนี่ย
ค่ะใช่
อา
เอ่อ
มากกว่า สิบเอ็ด เมตร เพราะเนื่องจากว่าทำไมเป็นเลขคี่
ครับ ๆ
กุศโลบายของเขามีว่าผู้หญิงเลขคี่ ผู้ชายเลขคี่มาเจอกันมันก็จะกลายเป็นเลขคู่
อ๋
อืม
อ่า
อ
เราก็เลยเอาตรงนี้มาแข่งขัน
ครับ
ครับ
โดยเอาเสื้อที่มีกระดุมมากที่สุดมาแข่งขัน โดยจับเวลา
อืม
ค่ะ
แล้วของเก่ามีแข่งขันแบบนี้ไหม ไม่มีใช่ไหมแต่เราเอามาแปลง
ไม่มีค่ะ
เอามา
เอามาแปลงค่ะ
อา ให้มันเอาวัฒนธรรมการแต่งกายมาเป็นเชิงของการกีฬา
ใช่
ครับ
ซึ่งเราไม่รู้แต่เขาบอกมาว่าเอาตรงนี้สิ
อืม
เอาตรงนั้นสิเขาก็เสนอมา
เออน่าสนใจนะ
แล้วเราก็ถามต่อว่า เอาแล้วกรรมการล่ะตัดสินยังไง ผลของการแพ้ชนะแบบไหน
อืม
เขาก็ออกแบบมาว่างั้นก็เอาการแข่งขันที่ว่าจับเวลาหนึ่งนาที
เออ ครับ ครับ
ครับ
อือ ๆ
หนึ่งนาทีเหลือกระดุมกี่เม็ด เม็ดเหลือที่มากที่สุดก็คือแพ้
อืม
อ๋อ
เขาเป็นคนออกแบบทั้งหมดนะคะ
จริง ๆ เสริมนิดหนึ่งว่า ต้นแบบเนี่ยนะครับ
ครับ
ต้นแบบที่ ที่ เอ่อ ที่นำมา มาละเล่นการแข่งขันกีฬาเนี่ย
ครับ ๆ ๆ
ต้นแบบที่ ที่เขา ที่ ที่เราเข้าไปอำนวยการ หรือ หรือ หรือไป ไปศึกษานะครับ
ครับ
จริง ๆ กิจกรรมเนี้ยเกิดขึ้นครั้งแรกนะครับ
เออ
เกิดคือกิจกรรมสร้างกีฬาเพื่อความสมานฉันท์นะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
เกิดขึ้นที่นี่นะ เป็นต้นแบบเลยครั้งแรก
เออๆ ๆ ๆ
แล้วก็ถามว่าที่เกิดขึ้นเนี่ย เกิดขึ้นเขาคือกลุ่ม กลุ่ม กลุ่มชาติพันธุ์น่ะ เขาเป็นคนกำหนดวัน กำหนดเวลา
ครับ ครับ
คือเขาเป็นคนดำเนินการทุกอย่าง เช่นว่าเวลาที่เขากำหนดนะครับ เขากำหนดว่าวันนั้นวันที่ ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามธันวาค่ะ
ยี่สิบสาม ธันวาถามว่าทำไมผมพูด
เนื่องจาก
ยี่สิบสาม ธันวา
อา ครับ
เนื่องจาก
ยี่สิบสาม ธันวาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นวันประเพณีตำข้าวเม่าของเขา
อืม ๆ
ซึ่งเป็นประ ประเพณีประจำปี
ประจำปี
ในแต่ละปีนะครับ เขาจะมีกลุ่มชนนะครับ กลุ่มชนที่ ที่เป็นชาติพันธุ์ในละแวกใกล้เคียง ทั้งทั้ง
อืม
อ่า อ่า แถวราชบุรี
อ๋อ
สุพรรณบุรีนะครับ
เพชรบุรี
เอ่อ กาญจนบุรี
กาญจนบุรี
นอกจากนั้นยังมาจาก ยังมาจากต่าง ต่าง ต่างชาติก็มีนะครับ มาจากเมียนมา
อ๋อ ครับ
ครับมาจาก
ใช่ค่ะ
มาจากลาว หรือมาจากบ้านเราก็ไกลหน่อยก็คืออุตรดิตถ์
อืม ครับๆ
นะครับ อย่างเงี้ย นอกจากนี้ยังมีกลุ่ม กลุ่มงาน กลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆที่เขาเชิญมา เขาเชิญมานะครับ
อืม ๆ
ยังมีกลุ่มไทยลื้อ ไทยลื้อเคยท่านผู้ดำเนินการอาจจะรู้จักมาก่อนครับ
ครับๆ
จากราชบุรี กลุ่มลาวพลวนนะครับ กลุ่มชาวมอญวัดใหญ่นะครับ แถวราชบุรีนะครับ
ครับ ๆ
กลุ่ม อ่า ลาวเวียงนะครับ
ครับ
แล้วก็ทรงดำผสมจีนเนี่ยคือหลายๆกลุ่ม
ครับ
มารวมตัวกันในวันนั้นวันที่ ยี่สิบสาม ซึ่งเป็นประเพณีใหญ่ของเขาครับ
ครับ ครับ แล้วผลลัพธ์สุดท้ายของ ของหลังจากเสร็จโครงการเนี่ย เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรไหม?
เอ่อ หลังจากที่เราเสร็จกิจกรรม เราก็กลับไปอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะถอดบทเรียน
ครับ
อืม
แล้วก็เก็บข้อมูลแล้วก็มีแบบสอบถาม
อืม
ปรากฏว่าใน ในระหว่างที่เราจะกลับไปนะเขาเอากิจกรรมของเราไปดำเนินการ
ครับ อือ ๆ
แต่ก็ไม่ค่อยจะสำเร็จเท่าไหร่ เพราะว่ากระบวนการมัน มันค่อนข้างจะซับซ้อน
ครับๆ
เขาก็อยากให้เรากลับไปทำอีก
อืม
อ๋อเรียกว่า
อ่า
อ สร้างความต่อเนื่องของกิจกรรม
และเขาอยากจะทำเป็นวัฒนธรรมประเพณีประจำปีของเขาเลย
ดีนะเป็นเป็นไอเดียที่เอ่อ
ค่ะ
ที่ดีมาก
ใช่
เรียกว่าเป็น เป็นไป ไอ้เรียกว่าไปเป็นสารตั้งต้นให้เขาในเรื่อง
ค่ะใช่
ใช่
ของกิจกรรมเชิงสมานฉันท์เสียดายเวลาหมดอยากจะให้ทั้งสองท่านเนี่ยฝากถึงท่านผู้ชมท่านละหนึ่งนาทีเชิญเลยครับ
ครับ ก็ จริงๆแล้วก็อยากอยากจะนำเรียนอย่างนี้นะครับว่า ปัจจัยแห่งความสำเร็จนะครับที่เราทำครั้งนี้นะครับก็มาจาก กลุ่มชนชาติพันธุ์ที่ท่าน นะครับได้มีส่วนร่วมกันนะครับแล้วก็ มีความตั้งใจนะครับที่จะจัด ทำ แซนด์บ็อกซ์นะครับก็คือต้นแบบของการสร้างกีฬาเพื่อกิจกรรมแห่งความสันติสุขความสมานฉันท์นะครับ สิ่งต่างๆที่เราพบเจอนะครับเราก็สาจริงๆผมอยากจะบอกว่าปัจจัยความสำเร็จที่ที่เราสามารถรวบรวมได้เนี่ยจริงๆอยากจะเป็นเชิงวิชาการนิดนึงก็คือเหมือนกับ ประเด็นที่เราใช้เนี่ยองค์ความรู้ที่ใช้นะครับแล้วก็ทักษะในการบริหารและก็เรื่องของคนเรื่องของงบประมาณนะครับและก็การมีส่วนร่วมที่ ให้ก็เรียกเต็มเม็ดเต็มหน่วยจริงๆนะครับกับกับกลุ่มชนกลุ่มกลุ่มชนนะครับ ทีนี้ นิดนึงข้อเสนอแนะของผมนะครับผมคิดว่า สิ่งเหล่านี้นะครับผู้นำ ผู้นำชุมชนผู้นำท้องถิ่นแม้กระทั่งภาครัฐนะครับควรจะใช้โมเดลเหล่านี้ครับในการนำไปสู่สร้างสังคม สมานฉันท์สังคมสันติสุขให้เกิดขึ้นในประเทศเรานะครับ
ครับ
แล้วก็จริงๆแล้วมันสามารถช่วยในการที่จะเติมเต็ม ความแตกต่างระหว่าง บุตรหลานในครอบครัวนะครับแล้วก็ชุมชนต่างๆได้มีความรักความสามัคคีนะครับแล้วก็เกิดสังคมสมานฉันท์ที่ดีต่อไปครับ
ครับครับเชิญเลยครับ
ค่ะ ค่ะเอ่อในแต่ละสังคมน่ะความขัดแย้งน่ะถ้าเราตั้งต้นความขัดแย้งน่ะเราก็ต้องไปหาต้นเหตุของความขัดแย้งและการแก้ปัญหา แต่ถ้าเรามองข้ามความขัดแย้งแล้วมองว่าเราจะดำเนินการชีวิตบนความแตกต่างเปลี่ยนคำว่าขัดแย้งมาเป็นความแตกต่างเราก็จะเดินไปได้ด้วยความสมดุลของการใช้ชีวิตซึ่งแต่ละบุคคลแต่ละกลุ่มแต่ละชาติพันธุ์เขาจะมีเอกลักษณ์ของเขาการไม่เหมือนกันไม่ได้หมายถึงความแตกต่างไม่ได้หมายถึงความแตกแยกแต่เป็นความแตกต่างที่ลงตัวในแบบของเขาจากการที่เราเรียนหลักสูตร เสริมสร้างสังคมสันติสุขเราเอากระบวนการเรียนรู้จากในห้องเรียนนำมาประยุกต์ใช้ลงพื้นที่แล้วเอาความรู้ไปปรับใช้กับท้องถิ่นแล้วท้องถิ่นก็เอาความรู้ของเราเนี่ยไปปรับใช้ให้สอดคล้องกับกระบวนการหรือวิถีของท้องถิ่นนั้นได้นะคะถือว่าเป็นการหลักสูตรที่ทรงคุณค่ามากค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับเรียกว่าวันนี้เป็นสาระที่น่าสนใจนะครับว่าสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวแล้วก็สิ่งที่ตกทอดกันมาตั้งแต่อดีตเนี่ยสามารถเป็นเครื่องมือที่ดีนะครับโดยเฉพาะเรื่องของวัฒนธรรมเนี่ยมามาซ่อมแซมมาเสริมสร้างสังคมของชุมชนของประเทศให้มีความสมดุลแล้วก็ไปสู่สังคมสันติสุขวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านทั้งสองท่านเป็นอย่างมากครับที่มาให้สาระความรู้
ขอบคุณค่ะ
ครับ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการคิดดีสังคมดีได้ทางสถานีโทรทัศน์ TNN2 True Vision เจ็ดแปดสี่ True ไอ ดี Facebook Instagram และ YouTube วันนี้ต้องขอกราบลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
แรงบันดาลใจ จินตนาการ ความคิดที่เป็นเลิศ ต้องมาพร้อมกับความใส่ใจ ยิ่งคิดใหญ่ ยิ่งต้องใส่ใจสิ่งที่เล็กที่สุด เพราะความใส่ใจจะสร้างสิ่งที่มีคุณค่าให้อยู่ตลอดไป นี่คือมาตรฐานของเรา มาตรฐานสิงห์